นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแล นะครับกระทรวงต่างๆ ปล่อยปละละเลยเพิกเฉย ไม่รู้สึกรู้สา นะครับ เพราะอะไรเพราะมีความกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี จึงไม่กล้า พูดอะไรกับพรรคร่วมรัฐบาล ความล้มเหลวของรัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จริงๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ผมเรียนนะครับว่า ท่านเนี่ย มีประวัติรับราชการดีเด่น แล้วก็ ถือว่าเป็นทหารเสือพระราชินี ที่สำคัญคือ ตัวท่านเองเนี่ยไม่มีประวัติเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ในสายตาของผมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านมาเป็นผู้นำรัฐบาล ท่านจะปฏิเสธไม่ได้ในการรับผิดชอบ ในการบริหารรัฐบาล ชุดนี้ตั้งแต่ เมื่อปี 57 ที่ท่านปฏิวัติรัฐประหารเข้ามา จนกระทั่งมีการเลือกตั้งใหม่ และท่านได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี การที่ท่านมาบริหารประเทศตั้งแต่ปี 57 เป็นต้นมานะครับ ผมเองเนี่ย ยังไม่พบว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทุจริต ต่อหน้าที่หรือคอร์รัปชันแต่อย่างใด นะครับ จริงๆแล้วท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับ ในสายตาของผมแล้วก็เป็นคนที่ ถือว่าเป็นคนที่มี ประสบการณ์ชีวิตสูง นะ แต่เมื่อท่าน มาบริหารประเทศแล้วเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นความล้มเหลว ล้มเหลวยังไงพี่น้องประชาชนครับ เริ่มต้นก่อน นะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปี 2560 ที่มีการแต่งตั้งสว 250 คนเข้ามา ปล่อยให้ บิ๊กบราเดอร์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนรัก เป็นผู้ดูแลการแต่งตั้งสว 250 เสียงเข้ามา บิ๊กบราเธอร์ก็เอาใครเข้ามา พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า มันน่าเกลียดไหมในประเทศไทย ที่บิ๊กบราเธอร์เนี่ยสามารถเป็นผู้รับผิดชอบต่อจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในการแต่งตั้งสวเข้ามา250เสียง เอาคนแก่ชราที่เป็นเครือญาติ พี่น้อง เอาเพื่อนฝูง เอาคนที่ นะครับ พูดง่ายว่าไปชุมนุมประท้วง คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือคุณทักษิณชินวัตร เข้ามาเป็นสว นะ บางคนประจบสภ.ก็ได้เป็นสว นะครับบางคนถึงขนาดต้องหาม นะ มาในที่ประชุม ก็มีเพราะอายุมากและอาวุโสแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ การแต่งตั้งสว250คนเนี่ยอยู่ใน control ของ Big Brother ซึ่งเป็นเพื่อนรักของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เพียงผู้เดียว เมื่อ250สว นะครับ ถูกคัดเลือกมาโดยไม่มี ความเป็นกลาง ในการถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาล นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เราเอาคนที่แก่ชรา เอาคนที่สิ้นสภาพของ วุฒิภาวะในการที่จะมาบริหารจัดการถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาลจะมาแก้ไขกฎหมายอะไรต่างๆก็ดี นะครับ บางท่านเนี่ยแก่ชราแล้วนะครับ มานั่งหลับ เดินไม่ไหวนะครับ นะมันสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินไหม นะครับ และที่สำคัญคือ คนเหล่านี้ มานั่งเป็นสวกินเงินเดือนเป็นแสนๆ พี่น้องประชาชนคงจำช่วงโควิดได้ นะครับ คนเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรให้กับประเทศชาติเลย ทุกวันนี้สว250คน นะครับ ทำหน้าที่อะไรบ้าง ผมอยากถาม รัฐบาลด้วยว่าการแต่งตั้งสว โดยเลือกคนที่ ไม่มีคุณภาพเข้ามาบางคน โดยอาศัยเครือญาติอาศัยเพื่อนฝูง พี่น้อง มันถูกต้องหรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือความล้มเหลว ของรัฐบาลหรือไม่ ที่มีสว250คนที่ไม่มีคุณภาพบางคน เข้ามาอยู่ในสวชุดนี้ ผมสนับสนุน แนวความคิดของนิสิตนักศึกษาของเด็กมัธยม นะครับ ที่บอกเลยว่า สวบางคนเนี่ยนะครับ ควรแสดงสปิริตในการลาออกซะนะครับ เพราะว่าตัวเองก็ไม่มี คุณสมบัติที่ดีพออยู่แล้ว ไม่มีความรู้ความสามารถที่ดีพออยู่แล้ว นะบางคนได้ดิบได้ดีเพราะประจบสภ.เก่งก็มี บางคนได้ดิบได้ดีเพราะว่าอาศัยเป็นนักประท้วง ร่วม ในสมัยก่อนด้วยกันเอง นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียนเลยว่า นี่คือปัญหาของบ้านเมืองก็คือสว250คน สำหรับบางคนที่มีปัญหา นะครับ ดังนั้น นะครับสวก็คือสูงวัย นะครับสวย่อมาจากสูงวัยไม่ใช่มาจาก สมาชิกสภาวุฒิสภา นะครับเพราะว่าอายุเกิน60แล้วทั้งนั้น นะครับไปดูได้เลยครับในสภาผู้แทนราษฎรเวลาสวมาประชุม ต้องเดินประคองบางคน นะ เดินขึ้นบันไดยังไม่ไหวเลยนะครับ ต้องมีคนมาคอยประคองมาอะไรและสวเนี่ยยังมีการตั้งที่ปรึกษาได้อีกนะครับก็เอาเครือญาติตัวเองมาเป็นที่ปรึกษา ใช่ไหมครับ นี่คือ ความอัปยศความล้มเหลว ของสวบางท่าน ที่ไม่มีคุณภาพที่ได้รับการแต่งตั้ง จาก ผู้มีอำนาจในรัฐบาล เพื่ออะไร เพื่อเข้ามา สร้างฐานอำนาจให้กับรัฐบาล ในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี แล้วก็สามารถ ที่จะทำให้การโหวตอะไรต่างๆเนี่ย ผ่านได้โดยง่าย นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมอยากให้นายกรัฐมนตรีนะครับ หรือสว หลายๆท่าน ลองไปนั่งทบทวนดูเองว่าตัวเองไหวไหม ที่จะเข้ามา ทำงานให้ชาติบ้านเมือง นะครับสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าทุกคน รับรู้ทั้งประเทศ นักเรียนนิสิตนักศึกษา ที่ใครบางคนบอกว่า เป็นพวกชังชาติ เป็นพวกรับจ้าง นะครับ เด็กนักเรียนมัธยม เด็กนิสิตนักศึกษา พวกนี้ไม่มีใครมาจ้างหรอกครับ น้องๆทุกคนเขามีความ รู้สึกเช่นเดียวกับผม รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ ที่บ้านเมือง ตกต่ำเป็นอย่างมากในการบริหารของรัฐบาลชุดนี้ นะครับมาโดยตลอดระยะเวลาหลายปี มันไม่มีอะไรที่ ดีขึ้น มีแต่เลวลงเลวลงเลวลง ที่เจริญขึ้นก็มีอยู่2ค่าย นะคือค่าย CP กับค่ายเบียร์ช้าง นะครับ นี่เจริญขึ้นนะครับบอกได้เลยว่ามีเจริญอยู่2ค่าย นะเบียร์ช้างกับ CP ที่เจริญขึ้น แต่ความเจริญของประชาชนความรุ่งเรืองของประชาชนไม่มี นะครับ ดังนั้นเนี่ย ความล้มเหลวอันดับแรกคือการปล่อยให้เพื่อนฝูง นะครับ กำหนดสวได้ โดยไม่สามารถนำมาถ่วงดุลหรือนำมา ช่วยเหลือประชาชนได้ ในยามที่ รัฐบาลมีปัญหา นะครับ ประการที่สอง ท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตก็จริง แต่ท่านเนี่ยมันเหมือนเราไปเล่นไพ่ นะครับ ในวงแล้วเราไปยืนดู เราก็ถูกจับเช่นเดียวกัน ในฐานะผู้สนับสนุน ท่านนายกรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรี ที่ทำงาน นะครับเป็นหัว แล้วก็มีรัฐมนตรี นะครับอยู่ในคณะ ท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยปละละเลย ให้ พรรคร่วมรัฐบาล นะครับ ดำเนินการแสวงหาผลประโยชน์ ต่างๆ ผมยกตัวอย่างเช่น นะครับ ในช่วงเราที่เราประสบปัญหาภาวะโควิด -19 หน้ากากอนามัย นะครับมีคนหนึ่งบอกว่า เรามีสต็อกอยู่200ล้านชิ้น นะมีกำลังผลิต100ล้านชิ้นต่อเดือน พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากที่ประกาศ เรื่องนี้ออกไป ประชาชนก็ไว้วางใจเพราะว่าคำพูดระดับรัฐมนตรีของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะต้องเชื่อถือได้ ผลปรากฏว่าหลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษา หน้ากากหายไปจากตลาดเลยทันที จนถึงวันนี้ โควิด -19 ไม่มีในประเทศไทยสำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทย มีแต่คนที่ติดเชื้อจากต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทย หน้ากากอนามัย จึงไม่มีความจำเป็นสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะว่าพี่น้องประชาชนคนไทย ใช้หน้ากากผ้าเป็นหลัก ไม่ได้ใช้หน้ากากอนามัย จึง ไม่เคยเห็นหน้ากากอนามัย นะครับของ11บริษัท ที่กรมการค้าภายใน นะครับเอามาขาย พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่เคยได้ซื้อหน้ากาก2.50 บาท ในราคาที่กรมการค้าภายใน ประกาศมา เมื่อวันนี้ หน้ากากอนามัยไม่มีความจำเป็น วงการแพทย์ รัฐบาลก็เอาเงินไปซื้อจนกระทั่ง พูดง่ายว่าเอางบประมาณไปทุ่มซื้อหน้ากากเนี่ย นะครับ จนไม่มีเงินจะซื้อแล้ว ก็ยกเลิกออเดอร์ของโรงงาน11โรงงานต่างๆนะครับแล้วอนุญาต ให้เอามาขายประชาชนได้2.50 บาทณตอนนี้ พี่น้องประชาชนดูการบริหารจัดการของพรรคร่วมรัฐบาลดู พี่น้องประชาชนก็เห็นว่านี่คือความล้มเหลวของการบริหารจัดการหน้ากากอนามัย นะครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแล นะครับกระทรวงต่างๆ ปล่อยปละละเลยเพิกเฉย ไม่รู้สึกรู้สา นะครับ เพราะอะไรเพราะมีความกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี จึงไม่กล้า พูดอะไรกับพรรคร่วมรัฐบาล แต่ทั้งที่หน้ากากอนามัยพี่น้องประชาชนก็รู้แล้วว่าการที่จะหยุดยั้งโควิด -19 ได้ต้องมีหน้ากากอนามัยทุกคน ปิดปากปิดจมูกเพื่อไม่ให้สัมผัส น้ำลายหรือ สิ่งสกปรกที่เข้ามาในอากาศได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะเห็นได้เลยว่าการที่นายกรัฐมนตรีไม่กล้าตำหนิพรรคร่วมรัฐบาล เรื่องหน้ากากอนามัย นะครับ นี่คือความล้มเหลว ชัดเจนอีกข้อหนึ่ง นะ ถึงวันนี้เนี่ย ผมถามเลยว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ทำไมมีคลิปวิดีโอที่แหม่มโพธิ์ดำ เอามาเปิดเผย แล้วตรงกับคนที่พูดว่าหน้ากากอนามัยมี200ล้านชิ้น ผมถามว่าวันนี้เนี่ย คนที่แหม่มโพธิ์ดำเอามาพูดถึงเนี่ย ยังไม่ถูกดำเนินคดีเลย เห็นไหมครับยังไม่ถูกดำเนินคดีเลย มันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันพูดไม่ตรงกัน มันก็ว่าไปอย่างแต่บังเอิญ แหม่มโพธิ์ดำพูดปั๊บอีกคนพูดเหมือนกัน มันตรงกันเลย เห็นไหมครับ